นี่นะเพื่อนนะทรานซิสเตอร์นะ ทรานซิสเตอร์2ตัวนี่เพื่อนวัดจุดนี้นะ วัดจุดนี้นะ มาดูว่าเวลาเราปรับแนวตั้งแนวนอนน่ะ ไอสัญญาณตัวนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ดูครับ เดี๋ยว เนี่ยมันจะต้องให้เห็นมิเตอร์แบบนี้ เดี๋ยวนี้อยู่ที่แนวนอนนะครับ ใครส่งไลน์อะไรมาเยอะแยะวะเนี่ยโอ้ มาวุ่นวายไปหมดแล้วทีนี้ อันนี้นะครับ นี่นะครับนะจุดนี้นะครับ อันนี้แนวนอนนะครับแนวนอน0โวลต์นะครับ นี่แนวตั้งนะครับ แนวตั้งได้14โวลต์นะครับ แนวนอนนะครับแนวนอนได้0โวลต์นะครับ โอเคไหมทีนี้ แล้วทีนี้เมื่อมันไม่เปลี่ยนนะครับ มันได้13โวลต์เท่าเก่า เพื่อนมาดูตรงนี้ต่อนะเพื่อนนะมีทรานซิสเตอร์อยู่2ตัวนะครับ เบอร์8550นะครับเพื่อนนะ8550นะครับ โอเคนะทีนี้ นี่ เดี๋ยว ดูก่อนว่าตัวไหนนี่เดาเอานะเนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้เว้ย ตัวนี้นะ นี่นะเพื่อน ดูขา B เพื่อนดูขา นี่ไฟนะเพื่อนนะ นี่ไฟเข้านะครับจากแหล่งจ่ายไฟนะครับเข้ามานะครับมาอยู่ขานี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นนะขานี้นะ แล้วทีนี้ ขานี้ได้14โวลต์นะเพื่อนดูแล้วทีนี้มาดูตรงกลางนะครับนะมาดูขาตรงกลางนะครับนะ เพื่อนลองเปลี่ยนแนวนะครับเดี๋ยวนี้แนวนอนนะครับ เพื่อนเปลี่ยนแนวเป็นแนวตั้ง เป็นแนวนอนเป็นแนวตั้งเห็นไหมครับไม่เปลี่ยนแปลงนะเพื่อนนะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูขานี้บ้าง นี่แนวนอนนี่แนวตั้งเห็นไหมครับ มันเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยก็อยากจะให้เพื่อนๆมาดูพวกไอ้เจ้าตัวต้านทานนะทีนี้นะ แต่มันเล็กมากเลยกล้องผมมันไม่เห็นแล้วทีนี้นะปัญหามันอะ เนี่ยนะเพื่อนนะผมก็อยากให้เพื่อนดู R9 นะเพื่อนนะโอ้ย R9 อยู่ไสนี่เด้อพี่น้องเอ้ยตัวน้อยแห้ง R9 นะครับเพื่อนนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับถ้า R ตัวนี้ไม่ขาดมาวัดดูทรานซิสเตอร์นะครับ นี่แหละเบอร์มันนี่8550นี่เด้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้เด้อเพื่อนนะตัวนี้นี่ตัวนี้นี่เห็นไหมนี่ ดู เดี๋ยวเอามิเตอร์เข็มมาวัดนะพี่น้องนะนี่เด้อนี่เด้อมิเตอร์เข็ม มันย้อนแสงนี่ เอางี้เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องก่อนนะครับนะ หาอะไรมาเดี๋ยวได้แป๊บหนึ่ง นี่ไอ้นี่เด้อ ไปบนละตัวเลขกล้องก็ได้ นี่นะครับ วัดทันเตอร์ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ8550เด้อเพื่อนเด้อ เนี่ยเพื่อนวัดขา B มันมาเนี่ยมันขา B มันมาขาไอ้ C ประเด็น โอ้ยนี่อันนี้เห็นไหมวัดดูมันจะต้องช็อตแน่ๆเลยเห็นไหมมันมองเห็นนะครับมือบังนะครับ กลับข้างกลับข้างดู นี่เห็นไหมมันขึ้นสองครั้งครับมันช็อตแล้วเดี๋ยวมันไปขี้แล้ว เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ผมว่ามันต้องเสียแน่ๆเลยนะเพื่อนนะนี่ผมจะเล่าให้ฟัง เนี่ยเห็นไหมดู กันเลยครับดูกันเลยเราก็ดูกันได้สบายๆนะวันนี้ครับ ป้องกันโควิด -19 แล้วก็ดูคลิปวิดีโออยู่บ้านนะเพื่อนนะ เนี่ยผมจะ นี่เลยผมถอดออกมาแล้วเนี่ย แล้วทีนี้นะครับผมจะทำการถอดทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออกมาให้เพื่อนดูนะครับ นี่นะครับนะตำแหน่งมันเนี่ยตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ 22K นะครับ ตัวนี้ เวอร์ฮอนะครับนะ แนวตั้งแนวนอนนะครับเนี่ย ซ้อมหอดบอร์ดโอ้ยจริงเขาให้ซื้อไม่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ซ้อมครับซ้อมเดี๋ยวมาซ้อมละ เดี๋ยวงัดก่อนนะครับเพื่อนจริงๆแล้วขั้นตอนการงัดนี่ผมว่ามันน่าจะข้ามไปได้นะเพื่อนนะแต่ไม่เป็นไรนะครับนะคงใช้เวลาอีกไม่นานหลุดออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับนะ <laughs> นี่นะครับนะ เบอร์8550นะครับนะ8550มิเตอร์ย้อนแสงนี่นะเพื่อนนะเดี๋ยว นะครับนะเดี๋ยววัดดูนะครับนะนี่นะ นี่นะครับมันจะช็อตขานี่นะนี่เห็นไหม นี่มันจะช็อตนะเพื่อนนะ มันช็อตจริงๆด้วยเห็นไหมถ้ามันขึ้นแบบนี้นะเพื่อนนะไม่ได้การนะครับกลับขาแล้วขึ้นไม่ได้การนะครับมันตายแล้วนะเพื่อนนะนี่นะครับ เบอร์โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อมือออกพี่น้องเอ้ยห่อนไร นี่นะครับเบอร์ โอ้8550นะเพื่อนนะหามาเปลี่ยนนะครับหามาเปลี่ยนเด้อ หามาเปลี่ยนเลยนี่ตัวเก่านะครับนี่เอาไว้นี่ เอาไว้นี่อยู่นี่นะ นะครับจะหามาเปลี่ยนนะครับ8550นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมไปหาก่อนผมไปซื้ออะไรก่อน ทีนี้เพื่อนๆก็เอาใส่นะครับ มาเดี๋ยวผมดูดตัวนี้แล้วเอาใส่ก่อนนะครับนะ ดูด มันต้องดูดนะครับเพื่อน ว่ามันจะเสียเวลาผมหยุดกล้องก่อนดีกว่า แม่นะครับผมก็ทำการดูดนะเนี่ยมันก็จะเป็นรูเป็นร่องแบบนี้ให้ใส่นะครับนะ หามาใส่ตัดขาให้เรียบร้อยนะครับ ขาตัดอะไรเรียบร้อย ครับป๋าว่าไหนครับป๋า
อยู่ไปอยู่วันที่ช่วงนี้
อยู่ไปอยู่มั่นครับป๋า
แก๊สท่องมาแล้ว
นี่ยังผมรับใส่ครับป๋า เนี่ย
แก๊สท่องมันให้นะ
โอ้ยยังคือโอ้ยยังรถหยับไปเลย ทีนี้ก็บัตรกรีนะครับเพื่อนบัตรกรีเดี๋ยวผมจะลองบัตรกรีนะ เดี๋ยวผมจะลอง ดำเนินการที่จะวัดไฟให้ดูนะครับเพื่อนๆต่อจากนี้นะครับมันจะได้ไหมนะครับนะโอเคนะครับเปลี่ยนทรานเตอร์แล้วนะครับนี่โอ้ นี่ทรานเตอร์นะนี่ทรานเตอร์ที่เปลี่ยนออกนะครับนะตัวหนึ่งเนี่ยนะครับนะ เอามาไว้ตรงเดิมมันก่อนนะครับ นี่นะครับผมจะวัดที่ขาของไอ้เจ้าตัวนี้นะเพื่อนนะ วัดที่ขาของไอ้เจ้าตัวนี้นะ กล้องผมไม่สามารถที่จะขยายได้ไปให้มันชัดเจนมากกว่านี้ได้แล้วนะครับนะ โอ้เดี๋ยวผมต้องทำการต่อทีวีเข้าก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยให้มัน OTA อะไรก่อน มันจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมหยุดกล้องก่อนนะครับนะ แล้วทีนี้ผมก็เปิดทีวีขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่หน้าปรับคำว่าแนวตั้งและแนวนอนนั้นแล้วนะครับมันใช้เวลามากพอสมควรผมก็เลยได้หยุดกล้องไว้นะครับ ทีนี้นี่นะครับจุดที่เราจะวัดไฟนะครับนะมันเนี่ยนะขานี้นะครับขา C ของทรานเตอร์8550นะเพื่อนนะ เอางี้ดีกว่าเว้ย ย้าย เอาใหม่นะครับเอาใหม่ เอาจุดนี้ดีกว่าเอาจุดนี้เอาจุดนี้นี่เอาจุดนี้เอาจุดนี้นะเพื่อนนะนี่นะขาออกมันเลย14โวลต์ที่แนวตั้งนะครับ18โวลต์ที่แนวนอนนะครับเห็นไหมครับ18 19ห่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับมันยังไม่มีโหลด นี่แนวตั้งนะครับ14โวลต์ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ขาเนี่ยมานี่นะครับไดโอดนี่นะครับนะตามลายวงจรนะครับวัดที่ไดโอดนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวทีนี้ต่อดาวเทียมเข้านะครับนะ ต่อจานดาวเทียมเข้า นี่ ต่อเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลองวัดไฟดูนะครับทีนี้ นี่นะลายวงจรมันจะมาที่ไดโอดตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมได้13โวลต์นี่แนวตั้งแนวนอนต้องได้18แน่ๆเลยทีนี้นี่แนวนอนนะครับ เห็นไหมครับแนวนอน19ตัวนี้ มันมีสัญญาณแล้วนะดู แฟ นี่เห็นไหมมันมีสัญญาณแล้วเห็นไหมมันมีสัญญาณแล้วเดี๋ยวมาแนวตั้งบ้าง นี่แนวตั้ง โอ้ยไหนวะแนวตั้งปุ๊บสัญญาณมันตกเห็นไหมสัญญาณดาวเทียมมันมาแนวนอนเห็นไหมปั๊บนี่เห็นไหม กดออกแล้วนะทีนี้ มันก็ได้การแล้วมันมีภาพแล้วเอาสี่บับบับอยู่ มันมีภาพแล้วแต่ว่าทีวีเครื่องนี้รู้สึกว่าสีมันจะเพี้ยนนะเพื่อนนะ คิวมันขึ้นหลายเลย สุดยอดไหม อาการแรก เป็นที่ซีบวม ซีบวมนี่คืออาการเปิดไม่ติด มันเปิดไม่ติดมีไฟแดงขึ้นโอ้ยส่งไล่ก็ส่งมาอย่างกระดอกกระเดือดนี่คือขึ้นหอดสร้างวิทย์เนาะฮะ สีบวม มีไฟแดง มีไฟแดงตรงนี้ ไม่มีภาพออกมา เนี่ยไม่มีภาพออกมาทางด้านวิดีโอไม่มีเลยนะครับ ทีนี้เปลี่ยนซี รับสัญญาณไม่ได้ OTA ก็ไม่ OTA ไม่เป็นอะไรเลย เนื่องจากว่าไฟไปเลี้ยง LNB มีแค่ 13 ถึง 14 โวลต์แค่นั้นซึ่งมันเป็นทางเบอร์ ในการรับสัญญาณใช้ทาง แนวนอน สัญญาณที่เอาไปเลี้ยง LNB นี่เป็นสัญญาณแนวตั้งแต่สัญญาณแนวนอนเนี่ย มันปรับเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าทรานซิสเตอร์มันเสียอยู่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ มันตำแหน่งอะไรวะเนี่ย ตำแหน่งอะไรไม่รู้ล่ะ เบอร์ SS 8550เบอร์ S 8550นะก็ทำการเปลี่ยน เดี๋ยวทีนี้เครื่องก็ใช้ได้นะครับเพื่อนเครื่องก็ใช้ได้ ทีนี้ เวลาเพื่อนซ่อมไอ้เครื่องนี้นะเพื่อนนะนี่ผมถอดปลั๊กก่อน ก็อย่าลืมดูในส่วนของจุดบัตรเกลียอะไรต่างๆที่มันหลุดหลวม นี่มันก็มีอยู่พอสมควรอยู่ผมก็คงจะต้องบัดกรีกันทุกจุดนั่นแหละเนื่องจากว่า เครื่องนี้มันใช้งานนานเป็นเวลาโดนเติบแล้วนะครับเนี่ย มันเถ่าแล้วว่าต่อไป <laughs> นะครับสร้างความบันเทิงมานักต่อนักแล้วไอ้เครื่องรุ่นนี้เนี่ยเพื่อน นะครับนะ มันสุดยอดมากเครื่องมันทนขนาดนี้นะครับเพื่อน นะครับก็ถือว่า จบคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็เวลาก็ยาวนานมาก นะครับ ก็เพื่อนๆก็คงจะได้ความรู้จากการที่จะมาซ่อมเครื่องรุ่นเก่าแบบนี้ ไม่มากก็น้อยนะเพื่อนนะ ช่างวิทย์ก็จะบ่นๆไปเป็นการเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับการวัดไฟมันเป็นยังไงแบบไหนนะครับนะเพื่อนนะถือว่าเป็นการเล่าให้กันฟังนะครับในช่วงโควิด -19 กำลังดังอยู่ในขณะนี้มันเราวิทย์คือกันกับสร้างนี่เว้ย บริการสร้างวิทย์ละใจดีก็ดอกโควิดมัน ใจบ่ดีเว้ย เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าเจอกัน วันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ